สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก๊อฟก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้ก๊อฟก็จะมารีวิวรถนะครับคันที่ก๊อฟจะส่งมอบพรุ่งนี้นะครับเป็น standard นะครับ ต้องบอกก่อนนะวันนี้เป็นรูปแบบการตกแต่งซึ่งเป็นมาตรฐานนะฮะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย เป็นมาตรฐานกันรถ แล้วก็ของแถมที่แถมเป็นของมาตรฐานของก๊อฟที่แถมให้ลูกค้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถ นะครับ ว่าเป็นรถรุ่นไหนมีอะไรมี option อะไรบ้างนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ที่ก๊อฟขึ้นไว้นะครับ ใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ ฝากเปิดกระดิ่งนะครับ แล้วก็รับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ใน playlist หรือในหรือในวิดีโอได้เลยเนาะนะวันนี้เสียงอาจจะไม่ดี ไมค์เสียอีกแล้วนะครับ ท่านใดใช้ไมค์แบบพวก เอ่อไมค์ตัวเล็กๆกันนะครับ แนะนำก๊อฟหน่อยนะฮะก๊อฟจะได้ไปซื้อ เปลี่ยนยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อที่ขึ้นด้วยต้นด้วยตัว S ที่ก๊อฟใช้ใช้เนาะซาลาอะไรเนี้ยก็ไม่เอาแล้วนะใครมียี่ห้ออื่นแนะนำก๊อฟหน่อยนะครับ ไมค์ดีๆเนาะนะครับ จะได้ไลฟ์ได้ชัดๆ ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะ นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิว นะฮะ ก็จะเป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak อ่ะเดี๋ยวก่อนเราไปดูรุ่น วันนี้ก็เปิดฝากระโปรงนะครับ เพราะว่าตอนก๊อฟถ่ายเนี่ยก๊อฟถ่ายคนเดียว นะฮะการที่ก๊อฟถ่ายคนเดียวเนี่ย ตอนจะเปิดฝากระโปรงตอนถ่ายเนี่ยมันก็จะยาก นะวันนี้ก็เลยเปิดไว้ก่อนเลย นะครับ เราจะพามาดูที่ตัวด้านในก่อนนะครับก็จะไม่พูดถึงเครื่องเครื่องยนต์นะฮะว่าอะไรยังไงนะจะมาให้ดูนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานที่ก๊อฟแถมให้ลูกค้านะครับ ก็คือชิ้นนี้โช้ค นะครับโช้ค แอบขายให้ก่อนก็ได้อ่านะครับก๊อฟแถมก็จะเป็นของ จี ที Pro นะก๊อฟจะไม่ได้แถมโช้คจีนนะครับอ่าถามว่ามันต่างกันยังไงณวันนี้ผมไม่รู้ว่าแบรนด์ของจีนเนี่ยพัฒนาขนาดไหน แต่ว่ามันมีประเด็นกันหลายคันที่ติดไปแล้วแล้วมันฝากระโปรงมันค้ำกับฝากระโปรงฝากระโปรงโก่ง นะครับก๊อฟก็ติดตัวนี้ให้ นะฮะ ดูแล้วมาตรฐานแข็งแรงมีรับประกันนะครับหนึ่งปีเปลี่ยนตัวใหม่ นะครับเปลี่ยนตัวใหม่ นะฮะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ตัวนี้มีมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับก๊อฟที่ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพื่อหนึ่ง ความสะดวกสบายในการใช้งาน นะจริงๆเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยเปิดหรอก นะครับแต่ก็มีไว้ให้ตอนเปิดจะได้สะดวกสบาย นะครับไม่ต้องมาใช้เหล็กตัวนี้ค้ำ เนาะสมัยก่อนมันเป็นโช้คอย่างเดียวไม่มีเหล็กค้ำช่างก็อันตรายตอนนี้เมื่อเขาให้เหล็กค้ำมาไม่ให้โช้คผมก็ให้โช้คไป นะครับก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานชิ้นแรกที่กอบให้ลูกค้านะครับอ่ะแล้วไหนๆเปิดแล้ววันนี้เรามาดูกันแบตเตอรี่ นะครับ เอ จี เอ็ม นะครับตัวนี้นะตอนเปิดก็ งัดอย่างนี้นะครับอย่าไปอย่าไปงัดลงนะดูตามรอยลูกศรนะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดเนาะ เพื่อดูแลเรื่องของตัว กรอบที่ครอบแบตเตอรี่นะครับมันจะได้ไม่หักนะครับสีเหลืองๆก็คือน้ำมันเครื่องนะครับการวัดน้ำมันเครื่อง เรามาดูเรื่องของตัวน้ำมันเบรกนะครับเราก็มีจุด mark ไว้ให้อยู่แล้วนะสีน้ำเงินนะครับเราก็จะไม่เติมเกิน น้ำหม้อน้ำ นะครับก็เป็นน้ำหล่อเย็นนะเป็นสีเขียวเห็นจุดสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราอุ้ยขอโทษนะครับเราจะไม่เติม นะครับเราจะไม่เติมน้ำ เกินจุดที่เรา mark เอาไว้ นะครับเราจะไม่เติมจุดที่เรา mark เอาไว้ถ้าท่านใดเอาไปใช้แล้วมันพร่องจริงๆเติมน้ำเปล่าได้ นะครับเติมน้ำเปล่าได้ แต่โดยพื้นฐานเนี่ยลูกค้าไม่ได้เติมหรอกสิ่งเดียวที่ลูกค้าจะเติมมันจริงๆนี่คือ ที่ฉีดน้ำฝน ตอนหมดโชว์ที่หน้าจอครับตอนหมดโชว์ที่หน้าจอแต่ไม่ต้องรอหมดก็ได้ครับเปิดแล้วก็เติมได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ซันลงซันไลนะ นะครับเติมน้ำเปล่าไปเลยเนาะเพื่อเอ่อง่ายเพราะบางทีใช้ซันไลเนี่ยเกิดมันไปขุ่นหรือเป็นตกตะกอนอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันตันนะ ลูกค้าที่ติดโช้คกับก๊อฟไปนะฮะลูกค้าทุกท่านที่รับรถเนี่ยก๊อฟสาธิตที่ดูอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้มาดูกันนะตอนเราปิดเนี่ยเราใช้ยกตรงนี้ เราใช้ตรงนี้นะฮะดึงลงมานะดึงลงมาแล้วอย่าปล่อยนะ ปล่อยไม่ได้นะครับแล้วก็ประคองไว้สักคืบหนึ่งเห็นไหมให้มันห่างกันสักคืบหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยปล่อย นะครับเอาแค่คืบเดียวระหว่างตัวฝากระโปรงกับ ตัวรถนะครับเอาแค่คืบเดียวระหว่างตัวฝากระโปรงกับตัวรถพอแล้วเนี่ยปิดสนิทนะฮะ ทุกรุ่นทุกคันทำแบบนี้หมดนะครับทุกรุ่นทุกคันทำแบบนี้หมด นะ อ่ะรถที่เรามารีวิวครับ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ สองจุดศูนย์ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติหก สปีดนะครับราคาจะจำหน่ายเกียร์ออโต้ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะเกียร์ธรรมดา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สีพิเศษบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะฮะสีพิเศษก็จะมี สีขาวมุกครับคันตรงหน้าคุณลูกค้าสีส้มและสีเหลืองนะฮะราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัว standard เกียร์ออโต้นะถ้าเป็นพวกเกียร์ธรรมดาก็ หนึ่งล้านเก้าพัน นะฮะ รถรุ่นเกียร์ออโต้จะสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้ นะครับเกียร์ออโต้เพิ่มแพ็กเกจได้นะแพ็กเกจ B ในราคา ห้าหมื่น บาท นะฮะเกียร์ธรรมดาเพิ่มไม่ได้นะ นะครับเกียร์ออโต้เพิ่มได้ ห้าหมื่น บาท และรถคันที่มารีวิวครับเป็นคันที่เพิ่มแพ็กเกจ B ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน บาท นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรท็อปสุดของเกียร์หกสปีด นะฮะท็อปสุดของเกียร์หกสปีดนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่า ตัวรถมีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์คำว่า standard สำหรับกอล์ฟหรือว่ามาตรฐานสำหรับกอล์ฟที่แถมให้ลูกค้ามีอะไรบ้าง พาไปชมกันครับ เมื่อกี้เราดูโช้คแล้วเนาะนะอันนั้นคือที่กอล์ฟติดเพิ่มนะครับเรามาดูที่ตัวรถเดิมๆนะตัวรถเดิมๆเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยตัวกระจังหน้าเนี่ยเดิมจริงๆเป็นแบบนี้นะเราจะอาจจะหลังๆเราไม่ค่อยเห็นนะเปลี่ยนกระจังหน้ากันนะครับกระจังหน้าเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะครับมีโลโก้ Ford มีกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบองศาที่ใต้โลโก้พร้อมตัวล้างเลนส์กล้องหน้านะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีชิ้นนี้กระจกซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะครับ รถรุ่นนี้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะ มีไฟวิ่งกลางวันนะครับก็เป็น แอล อี ดี แบบนี้ นะฮะ มีไฟเลี้ยวตัวเดียวที่เป็นหลอดไส้นะครับมีไฟเลี้ยวตัวเดียวนะที่เป็นหลอดไส้ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี รถที่มีไฟหน้าเป็น เอ่อที่ไม่ใช่แมทริกนะครับ ใช้คำว่า เอ่อ แอล อี ดี Multi Reflector นะฮะต้องนึกหน่อยนะการคำพวกมาตรฐานเนี่ยต้องนึกหน่อยนะฮะ เป็นพวกที่เป็นโคมไฟแบบ Multi Reflector แบบนี้นะครับจะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะฮะเปิดไฟเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกขวาก็จะติดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายก็จะติดหรือหักพวงมาลัยไปด้านไหนนะไฟตัดหมอกด้านนั้นจะติด นะครับมันจะต่างกับตัวท็อปที่เป็นสี่คูณสี่ สี่คูณสี่เนี่ยมันมีตัวเพิ่มมุมลำแสงอยู่ใน ในโคมไฟหน้า นั่นเท่ากับว่าตอนเลี้ยวไฟตัดหมอกมันไม่ติดนะครับรถท่านไม่ได้เสีย นะฮะมันต่างกันต่างกันที่จุดอยู่เท่านั้นเอง คันนี้เพิ่มแพ็กเกจนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าเพิ่มขึ้นมาเดิมๆ standard ไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับสำหรับ Wildtrak ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้าขึ้นมานะครับสี่จุด เห็นไหมอย่างแรกมีกล้อง อย่างที่สองมีเซ็นเซอร์ นะครับ แล้วก็แน่นอนครับมาพร้อมกับระบบต่างๆมากมายเลยควบคุมความเร็ว นะครับแบบอัตโนมัติแบบรักษาระยะห่างเนาะเป็นแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อด้วยนะฮะ รักษารถให้อยู่ในเลน นะครับมี lane keeping ให้นะครับ เตือนสั่นพวงมาลัยได้หรือว่าดึงกลับก็ได้ นะฮะมีระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินให้ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ นะอันนี้คือด้านหน้านะ สำหรับแพ็กเกจ ห้าหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ชายกันชนคันนี้เป็นสีเงินมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นะวันนี้เราก็มารื้อฟื้นกัน นะครับว่าซื้อรถเนี่ยรุ่นนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ก็เป็นขนาด สาม นิ้วเนาะ เป็นผิวเปลือกส้มเนี่ยแหละครับ นะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้ว โช้ครุ่น Wildtrak นะครับ เป็น monotube หมดนะ เป็นโช้คแบบตัวท็อปเลยเนาะ เป็นโช้ค monotube หมดเลยนะครับ ทั้ง ดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อ นะฮะ ดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กเป็นสีเทากาไฟนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะ จับคู่กับยาง Wrangler นะครับ กู๊ดเยียร์นะ สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะฮะ ก็ตัวนี้วิ่งประหยัดน้ำมันเงียบนะครับ วิ่งบนถนนดำได้ดี ดีเลยนะฮะ เนี่ยก็ดู มุม นะดูมุม ก็ท่านใดรับดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็จะได้ข้อมูลไปด้วยนะฮะ ส่วนใครที่ติดตามก็มาตลอดแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะ ก็อยากให้ทุกท่านได้รู้นะครับ กับจำนวนเงินที่ท่านจ่ายนะ เรื่องของสเปคแต่ละรุ่น ตัวแก้มนะครับ เทอร์โบเนาะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวซิงเกิลเทอร์โบ นะฮะ เกียร์หก speed ตัวนี้คีบระบายความร้อนได้นะ ไม่ได้แค่สวยงามนะครับ ระบายความร้อนได้ กระจกเป็นสีเทากาไฟ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีไฟ ส่องพื้น นี่ ตอนปลดล็อกนะครับ หรือเปิดประตูให้ นะ รถคันนี้นะครับ ที่ตัวกระจกเนี่ยมีตัว blind spot นะ หรือตัวจุดบอดนะครับ มี ตัวเตือนจุดบอดเห็นไหม อันนี้คืออยู่ในแพ็กเกจที่เพิ่มนะครับ อ่า แพ็กเกจ B ที่เพิ่มเห็นไหม เมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้ว แล้วก็มีตรงนี้อีก ราวหลังคานะครับ ตัวนี้นะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ นอนกลางเต็นท์ได้เลยนะ หยุดนิ่งอย่างนี้ก็ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ โลนะครับ ขนาดวิ่งก็ แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโล อุปกรณ์มาตรฐานนี่ก็แถมอีกอย่างครับ กันสาดแท้ครับ กันสาดแท้นะครับ ทรงสลิมแบบนี้ ท่านใดต้องการกันสาดแต่งที่มีคำว่า Ranger แจ้งได้ครับ แต่ถ้าท่านไม่แจ้งท่านจะได้ของแท้อย่างเดียว เบ้ารองมือเปิดนะครับ เป็นแบบฟิล์มนะครับ ตัวนี้เป็นของ Ultimate นะเป็นของ Ultimate หนานะครับ แล้วก็กันรอยได้ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งที่ก๊อฟแถมให้ นะครับ มือเปิดรุ่นนี้เป็น smart key อยู่แล้วเนี่ย อยู่ในระยะเมตรหนึ่งเนี่ย กด touch ล็อกรถได้นะครับ สอดมือปลดล็อกรถได้ก็สะดวกสบายสำหรับคุณผู้หญิงด้วย ปลอดภัยด้วย นะฮะ ไม่ต้องมาล้วงอยู่ข้างรถแล้วก็ หากุญแจนะครับ ให้ผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ย มีโอกาสเราเดินขึ้นรถล็อกรถได้เลยนะ ตัวบันไดเหยียบ นะครับ บันไดเหยียบขึ้น กระบะตัวนี้มีขอบเงินนะฮะ sport bar เป็นสีเทากาไฟนะครับ แล้วก็มีขอบเงิน เห็นไหม ที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ มีมาตัวนี้นะ ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี เห็นไหมตรงมุมเป็น แอล อี ดี แบบนั้นนะ ช่องบนเป็นไฟเลี้ยว ช่องกลางเป็นไฟถอย ช่องล่างไม่มีอะไรนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็รุ่น Wildtrak จะมีกุญแจไข นะฮะ สามารถดึงได้จากในตัวกุญแจออกมานะครับ ไขล็อกฝาท้ายได้ กล้องฝั่งที่โลโก้มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว ชายเป็นสีเทา นะ Liner ติดมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะ ปลั๊กไฟนะครับสองร้อยสามสิบโวลต์นะฮะสี่ร้อยวัตต์ต้องสตาร์ทรถนะครับแล้วก็หนึ่งร้อย แปดสิบวัตต์นะครับตัวสิบสองโวลต์เนี่ยแค่ on ไฟก็ใช้ได้นะ ตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงนะเป็น Easy Lift น้ำหนักเบา น้ำหนักเบา ฟิล์มนะครับที่ก๊อฟแถมก็เป็นฟิล์มเซรามิก นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกมาแล้ว ด้านหลังก็ เป็นแอร์หลังนะครับมากับรถนะมีแอร์หลัง นะครับมี ยู เอส บี Type A Type C สองร้อยสามสิบโวลต์แล้วก็ผ้ายางแท้นะครับ ผ้ายางที่ก๊อฟแถมเนี่ยครับอุปกรณ์มาตรฐานของก๊อฟคือผ้ายางแท้นะ นะครับไม่ใช่ผ้ายางกระดุม ผมไม่จำเป็นต้อง save ลูกค้าโดยการแถมผ้ายางกระดุมแถมกันสาดเทียบหรืออะไรนะครับเพื่อมาเป็นอย่างอื่นเนาะแถมของที่มีคุณภาพดีกว่า ปลดล็อกรถก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เปิดกับชุดควบคุมกระจก เบาะไฟฟ้าแปดทิศครับตัวดันหลังพนักพิงเดินหน้าถอยหลังขึ้นลง นะครับรถคันนี้เป็น push start ครับ เป็น push start มีที่วางแก้วนะครับคู่หน้า ชุดไฟหน้านะครับก็เป็น อัตโนมัติแล้วนะครับเปิดไฟตัดหมอกกดตรงนี้นะครับหรี่หน้าจอกลางนะครับแล้วก็จอหลังพวงมาลัยตรงนี้เบอร์ศูนย์เบอร์สี่ก็ตัวเป็นปรับไฟหน้าสูงต่ำ แอร์แบ็กเจ็ดใบครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยน้ำหนักเบาควบคุมง่ายนะครับแล้วก็แม่นยำประหยัดน้ำมันประหยัดแรงนะครับจอนะครับขนาด จอขนาดแปดนิ้วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ นะฮะ จอกลางขนาดสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass นะครับแล้วก็โทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าตัวนี้ Ford Pass Start รถได้ด้วยนะแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับเกียร์เป็นเกียร์หก speed มี Wireless Charge นะครับด้านหน้ามี ยู เอส บี Type A Type C นะฮะเห็นไหมอ่า เล่น manual ได้ด้วยนะครับเกียร์เนี่ยตัวนี้เล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้าครับ โหมดการขับขี่มีสี่โหมดปิดเซ็นเซอร์ได้นะครับปิดป้องกัน ตัวล้อหมุนฟรีได้นะฮะแล้วก็ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังก่อน เมื่อกี้อธิบายไปแล้วแพ็กเกจ ห้าหมื่น เนาะมี เปิดปิดไฟสูงมีระบบช่วยเบรกมี lane keeping มี Adaptive Cruise Control อ่ามีเตือนด้านข้างก็ Blind Spot นะครับแล้วรถเอ่อพวกเนี้ย นะครับมีตัว Cross Traffic Alert นะครับ Cross Traffic Alert คือเตือนกันชนเมื่อถอย นะครับตัวเตือนกันชนเมื่อถอยเนี่ยมันไม่ได้เตือนอย่างเดียวนะ พร้อมระบบเบรกด้วย นะครับตัวเตือนกันชนเมื่อถอยเนี่ยมาพร้อมกับระบบเบรกด้วยนะครับแล้วก็มีตัวเตือนหลับในนะครับการเรื่องของตัวเตือนการหลับในด้วยนะครับต้องบอกก่อนเลย ห้าหมื่น บาทเนี่ย คุ้มมากๆนะครับสำหรับ รถตัวนี้นะฮะ ก็ ท่านใดสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับก็ย้ำนะครับอุปกรณ์มาตรฐานมีอะไรประกันนะครับพรบฟิล์มเซรามิกครับกับป้ายทะเบียนนะครับผ้ายางแท้กันสาดแท้นะครับเคลือบสีมีชุดน้ำยาเคลือบสีเรามีกลับไปให้ด้วยนะครับจดทะเบียนกทมมีให้ครับ นะฮะแล้วก็โช้คฝากระโปรงมีให้เบ้ารองมือเปิดฟิล์มมีให้ นะครับตะแกรงกันหนูเรามีให้ นะครับผม อยากสร้างมาตรฐานให้รถลูกค้ามันสูงและได้ของที่ดี นะครับยังไงนะครับ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube ก๊อฟด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ